สวัสดีจ้า เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเบิ่งมะระขี้นกเด้อจ้ะ มะระขี้นกที่ปลูกใส่กระถาง มีอยู่สองกระถางที่ว่าปลูกอยู่ด้านนอก นางกำลังติดหน่วยเต็มเลยจ้ะ สะออน ขนาดปลูกใส่กระถางเด้นี่ หน่วยก็ยังหลาย นี่กำลังหน่วยงามๆเลยจ้ะนี่ หน่วยงามๆ นางจะแตกยอดออกไปทางใดนะ จะติดดอก ติดหน่วยทุกอันเลยจ้ะนี่ ดกดีขนาดเลย ดูเครือนี่ เครือนี่ออกไปพุ้น อันนั้นเป็นแตงกวาดอกจ้ะ ใบเหลืองๆ แตงกวาอินคา ไปตัดออกแล้วหลายโพด เบิ่ง ดูหน่วยดู สะออนเนาะจ้ะ หน่วยน้อยๆ เต็มเลยเนี่ย มะระขี้นกปลูกง่ายจ้ะ บ่ต้องปลูกในตู้กระจกก็ได้เด้อ ถ้าบ่มีตู้กระจก ปลูกด้านนอกก็ได้กินคือกันจ้ะ เด้อ หน่วยน้อยๆก็เต็มเลยเนี่ย นางจะติดหน่วยดีๆ ตะเปาะแตะแปะเลยเนี่ย อันที่ว่าปลูกลงสวนในดิน ที่มีตาข่ายนะ อันนั้นยังบ่ติดหน่วยจ้ะ อันนี้จะติดก่อน ทีแรกนึกว่าแต่สิตายแล้วเด้นี่ จั่งใดมาติดหน่วยให้ หน่วยน้อยๆก็มี น่ารักดีเนาะ เพราะว่ามะระขี้นกกินแซ่บจ้ะ กินกับป่นแซ่บๆ เท้าขึ้นไปพุ้นน่ะ นี่เครือแตงกวาอินคาดอกพันขึ้นไป ข่อยดึงทิ้งเบิดแล้ว ในสวนก็ดึงทิ้ง หลายกินบ่ทันจ้ะ ข่อยเอาออก ดูหน่วยนั่นดู หน่วยนั่นใหญ่ๆ มะระขี้นกคือกันจ้ะ ต้มจิ้มพริกเนาะจ้ะ จิ้มแจ่วแซ่บดี พุ้นเครือ ขึ้นไปพุ้น มองเห็นบ่ มืดเนาะ แสงมืด หน่วยหลายๆเด้อจ้ะ อันนี้แตงกวาอินคา ที่ว่าติดหน่วย นี่ก็มะระเด้อ อันนี้หน่วยใหญ่อยู่ เดี๋ยวสิได้เก็บอีกแล้วจ้ะนี่ อากาศมื้อนี้ครึ้มจ้ะ ครึ้มๆ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้มจ้ะมื้อนี้ อากาศเปลี่ยนตลอดปีนี้ยังวะ ข่อยถึงว่าย้านพริกข่อยบ่แก่เบิดนี่จ้ะ หน่วยหนึ่ง นางจะเท้าขึ้นหลังคาตู้ข่อยเด้อนี่ ออกดอกเต็มเลย พุ้นน่ะ เกาะตู้ข่อย ดอกหลาย หน่วยกระจุมกระจิ้มน่ารักดี มองเห็นบ่ ครึ้มตะกี้ครึ้มเนาะ แล้วก็มาทางนี้ จ้ะ หน่วยก็ งามงามหน่วยหลายจ้ะ ติดหน่วยอย่างหลายเลย หน่วยกำลังงามจ้ะเนี่ย หน่วยกำลังงามเลย กำลังพอดีเลยจ้ะนี่อ่อนๆเอาไปแกงอ่อมเด้อจ้ะเคยกินแกงอันอ่อมมะระขี้นกบ่แซ่บๆเด้อ อ่อมใส่หมูสามชั้นใส่ซี่โครงหมูใส่ไก่ก็ได้เด้อจ้ะ แกงแบบป่าๆน่ะแซ่บแกงกะทิก็แซ่บจ้ะนี่ แต่ว่าข้อยมักแกงอ่อมแบบป่าๆจ้ะนี่ ดูกำลังออกดอกใหม่เด้อนี่หน่วยน้อยกำลังงอก งอกขึ้นมานิดหน่อย หน่วยน้อยอยู่นี่งามๆข่อยสะออนก็ยังว่าอันนี้ขนาดสองกระถางเด้อจ้ะนี่ ถ้าหมู่ที่ว่า ทั้งในสวนน่ะติด ให้หลายคือปีที่แล้วเนาะปีที่แล้วนี่หลายคักจ้ะ ปีนี้คิดว่าตั้งสิตายกันในสวนนะก็งอกขึ้นมาใหม่ อันนั้นแฮ่งสะออนจ้ะ เท้าเครือไปตรงไหนอัน แต่ หน่วยตรงนั้นจ้ะเนี่ยหน่วยงอกตรงนั้นเลย นางเป็นให้ตั้งแต่อัน ต่ำขึ้นไปกลางเทิงเลยจ้ะเพื่อ ให้แตกหน่วยให้ดีๆเด่นออกหน่วยอย่างดีเลยจ้ะเนี่ย ติดลูกให้อย่างดี เก่งถึงกระถางต่ำเลย แล้วก็จะมาฟังนี่ เครืออัน ให้ข้างเฮ็ดข้างขึ้นอันต่ำเนี่ย แคบพอจ้ะนี่เพราะว่าข้อยปลูก3ต้น4ต้นดู ทีนี้ เฮ็ดตะแกรงที่ให้นางพันขึ้นน่ะบ่กว้างนางก็เลยอั่นห้อยลงมาตรงเตงจะบ่เป็นระเบียบ เดี๋ยวออกมาเรื่อยๆจ้ะออกมาเรื่อยๆ ออกมาเรื่อยๆเลย เบิ่งดูนะตาสะอ่อนเด้อเจ้าว่า หน่วยหลายสะอ่อนเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นเด้ถ้าว่าอันออกหน่วยให้หลายเฮาก็เพิ่นเนาะ ได้เก็บหน่วย ดูอันเนี้ย ดูเครือนี่ตัว ออกระบอมระแบมเลยพุ่นน่ะ ออกระแบมเลย นี่นางจะออกตาม จังซี่เครือเนาะ ออกหน่วยติดหน่วยให้ดีๆตามเครือจ้ะ เยอะแยะเยอะแยะ ดูตรงนี้ดู ตรงนี้สะออนสะออนจ้ะติดหน่วยอย่างหลายเลยตรงนี้ดู เพี้ย มันมืดเนาะมันครึ้มมันจะมองเห็นบ่บุนี่นี่ หน่วยอย่างหลายตรงนี้จ้ะ แดดบดแล้วมองบ่ค่อยชัดเลยพุ่นน่ะ สะออน ครึ้มมาอีกแล้ว ดูหน่วยตรงนี้สะออนนะจ้ะเนาะ สิขึ้นมาพุ่น เท้าเครือไปพุ่น สองกระถางแต่ว่าหลายอยู่เดะจ้ะเนี่ย สองกระถางหลายอยู่ แค่นี้ก็โอ๊ย กินบ่หวาดบ่ไหวดอก ของเก่าข่อยอันที่ว่าแช่ตู้แช่ไว้ปีที่แล้วก็ยังบ่เบิดเด้อจ้ะ ปีนี้มาอีกแล้วแต่ว่าข่อยมักปลูกเนาะข่อยสะออน เดี๋ยวคลิปนี้จบลงแค่นี้ก่อนเด้อจ้าคลิปหน้าจะถ่ายอย่างอื่นมาให้เบิ่งใหม่อีก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะจ๊ะ และขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีจ้า